โอ้โหนี่ครับอุ้ย มาอุ้ย จำนี่สวยเลยครับ นี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ยอะไรเนี่ยตักมาพี่น้อง โอ้ย โอ้ยใส่พิเศษเลยพี่น้องโอ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องทั้งไกลพี่น้องไกลครับในประเทศและต่างประเทศครับเนาะ ป๋าตุ้ยพาลุยครับ มาอีกแล้วพี่น้องพามาใส่เบ็ดอีกแล้วครับผม หาหยังกระบซวงคือใส่เบ็ดครับพี่น้องคิดฮอดเบ็ดอีกแล้วครับผมนี่ครับเบ็ดเฮ้าไม้เฮ้าไม้เก้าไม้เดิมครับพี่น้องนี่ครับในฝายเนาะ เงี้ยปูครับพี่น้องนะครับปูห่อที่พาไปโจกนะครับผมพี่น้องครับ ไปโจกมา ลุยนะครับพี่น้อง ใส่เลยครับผม นี่ครับไม้เฮ้า
เปลี่ยนสายเบ็ดมาใหม่แล้วบ่น่ะ
เปลี่ยนใส่เป็นเอาไม้ครับผมนะครับลุยเลย ลองเมืองอีกแล้วลองเมืองตามล่าหาปลาเขาใหญ่อีกแล้วครับ
มันน่ะใส่สายเอ็นมันขาด
ลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกันว่าผมสิหมานบ่มันสิพออีกบ่ครับปลาเขาใหญ่ นี่ครับปูห่อที่ใส่ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันนะครับน้องพี่น้องเนาะปูนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่เลย ทำล่าหาไอ้ช่อนใหญ่
ใส่ในฝายใหญ่นี่ใส่ลงอันนี้บ่ลงลึกบ่
กับบ่เลิกแห้งครับผมพี่น้องนี่ครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ไม่ต้องจุ่มแห้งนะครับ หลังนั้นเขาใส่นี่ครับผมพี่น้อง พี่เสียบเงี้ยปูกับเสียบขางให้เขาเด้อพี่น้องเด้อเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เบ็ดไม้เขาครับเบ็ดไม้แต่ผมร่องแบบว่าเราอ่อนๆพี่น้องที่นะครับผมขั้นเบ็ดจะอ่อนนะครับนี่ครับ ลองแบบอ่อนมาครับผม เบ็ดไม้เบ็ดไม้
ไม้ฝายคือเก่าจ้ะ
ตามล่าหาไอ้ช่อนใหญ่ครับผม ไปหลังต่อไปครับ
สมหวังเด้อ
<laughs> นี่ผมหลังนี่ใส่นี่เลยครับผม ไม้เด็ดเด้อพี่น้องครับไม้เด็ดเลยตัวนี้ ครับผม ห้องเบิ้งเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะว่าผมสิหมานบ่ครับรอบนี้ครับ ตามหาพ่อบ่ปากคอใหญ่ครับผม เห็นเขาซะแล้วสิพามายามครับผมพี่น้อง นะครับ ไม้เฮาก็ใช้บินนะครับผมนี่มองนี่ครับ
ไม้เก่า
ไม้เก่าไม้เดิม
ไม้ปลาค่อใหญ่จ้ะ
นี่ครับ ไม้เฮาไปเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดครับเด้อ เดี๋ยวจะพามายามครับผมมาลุ้นกันว่าผมสิหมานบ่รอบนี้นะครับเนาะครับไป
เช้าๆแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะพามายามครับเป็นข่าวเช้าแล้วครับ ครับผมพี่น้องพามายามเบ็ดครับผมกินกับเช้าแล้วนะครับเนาะมายามเบ็ดครับนี่ครับหมายเฮาผมใส่มันปลาพวกตบผมด้วยครับเด้อ หูฝายเก้าครับพี่น้องนี่ครับใส่เครื่องน้ำ
น้ำฝายน้ำหูฝายน้ำบ่
ครับผม ลองมึงมันหมองได้ที่กินดีกันครับ
อื้อ ทางลาชัน
ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังอยู่คือเก่าครับผม หลังน่ะเป็นในหลังนี่ครับ เหยื่อยังอยู่ครับผม เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมไปหลังต่อไปครับผม ได้ยินเสียงปลาดินครับผมพี่น้องหลังนี่ครับ นี่ แมนบ่อุ้ย ขั้นเผ็ดหมูกูจูเลยพี่น้องนี่ครับ ดินว่าหันนี่ครับผมได้ยินเสียงปลาดินครับนี่ครับหลังนี่ครับ
โอ้คือสั่นแท้
อยู่บ่อยู่บ่ นี่อุ้ย นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุ้นกันครับ เฮ้ยเหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาตักอะไรมาเนาะ
เฮ้ยเหรอ โดนเนื้อตามมาครับ เฮ้ยพี่น้อง เอา อู้ นี่ครับอุ้ย มาอุ้ย พี่น้อง ใส่สวยๆเลยครับผมนี่ หมานมาเลยครับนี่ครับหมาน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  ทางลงกับสั้นสั้นพี่น้องทางใส่ครับพี่น้อง นี่ครับ หมายของปลาพวกโตครับพี่น้อง ผมพี่น้องลุ้นกันครับผมใส่มาแล้วแต้มหนึ่งครับผมนี่ครับสวยๆเลย ไปสู่น้องต่อไปครับพี่น้อง นี่ไม้เฮา หลังอีกยังดูครับพี่น้อง หลังหนาพี่น้อง หลังหนาเบ็ดโก้งขนมเลยพี่น้องครับผม อยู่บ่อยู่บ่ ดูกันครับ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ลุ้นกันครับลุ้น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 
ทางลง
นี่ครับผมพี่น้อง นี่ ขั้นเบ็ดเฮา นี่ครับ
อู
โอ้โหมีดิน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 
้
นี่ครับ โอ้ยปูทางแท้ตักมาพี่น้องปูน่ะ พี่น้องพี่น้อง เด้อจะฝ่าหลุดเด้อจะฝ่าไปเด้อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยน่ะ ปลาอยู่เสระบานพี่น้อง เฮ้ย โอ้
อยู่
โอ้ยเท่เหรอ
จับ
โอ้ย บ่ได้บ่ได้โอ้ย นี่ครับผม จับนี่สวยเลยครับ นี่ จับแล้วครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยหลุดพอดีครับผมพี่น้องนี่ครับ อุ้ย เกือบ นี่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องมันสองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ถุงครับผม นี่ครับผมสองแต้มแล้วครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แน่นอนของเพื่อนครับ
เหยื่อปู
เหยื่อปูครับพี่น้องนี่ครับ ใส่ไว้ใส่ไว้ครับพี่น้องใส่ไว้
รุ่นต่อมาแรงมา
แม่หรือว่ามันรุ่นมาแรงครับผม เดี๋ยวว่าพยายามอีกมาแรงครับ โอ้โหมันเกี่ยวพี่น้องคุณอ่ะ เดี๋ยวใหม่ที่ไหลเลย
เกี่ยวบ่ได้เนาะ
ครับ พี่น้องรุ่นต่อครับผม หลังนี่เป็นไงหลังนี่ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้อง
บ่ลง
เหมือนเดิมเหยื่อเฮา หลังหนาเป็นเสียงปลาดีดินครับพี่น้องแม่นวะ
มันนี้ไม่ได้หญ้านี่จ้ะ
ปลาเปิดเลยพี่น้องพุ่นนะครับผมหญ้าหอกพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่หญ้านี่พี่น้อง
แม่นมัดลำตัวลำตัวครับพี่น้องบูเป็นบูครับพี่น้อง ลุยเป็นลุยครับนี่แต่เพราะว่าเพิ่นว่าปลาตุ้ยพาลุยครับ ลุยครับลุยเนี่ยบ่ยานยังเลยครับพี่น้อง
สมจือ ปลาตุ้ยพาลุย
ลุยบางหญ้า
นี่จ้ะ
เสียงปลาที่หลังนี่ครับผมนี่
หญ้าอันนี้จ้ะเจ็บเจ็บ
นี่ครับพี่น้อง นี่ แม่นบ่
ใช่
นี่หลังนี่ มันดิ้นอยู่เนี่ยครับผมพี่น้องเมื่อกี้นี่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหแม่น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  นี่นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่ อุ้ย เฮ้ยล่ะ โอ้โห
อุ้ยไง
อุ้ย ปาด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 พี่น้อง โอ้ยนี่ มาแล้วครับผมแต้มสามครับพี่น้องนี่ครับมัน อุ้ยแต้มที่สวยเลยพี่น้องคุณน่ะ หาอ้วนดีกว่าคักเลย อุ้ย ปลดก่อนครับพี่น้องปลดก่อน โอ้ย แต่ฟังกับสั้นสั้นพี่น้อง
ทางลาดชัน
สุดยอดแฮง อุ้ยเกาะหน่วยตาเลยพี่น้องคุณน่ะเบ็ด อยู่สั่งมั่งเลยบ่มีตีงครับผมคันเกาะหมองนี่ครับ เรียบร้อยเลยอุ้ย สวยๆเลยพี่น้อง สามแต้มงามๆเลยครับผมนี่ครับ
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดเลยครับผมไปดูหลังต่อไปครับผม
ต่อจ้า
สามแต้มแล้วครับพี่น้องดูหลังต่อไปครับ หลังหนาผมวันนี้เสียงปลาดินครับผมพี่น้องแม่นบ่ ลุ้นกันครับลุ้นกันหรือว่ามันบ่อนซื้อบ่ นี่เป็ดผมอยู่เนี่ยครับ ขั้นสายไปสีตึงๆพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับ มีอาการนะครับเพื่อนนี่หลังนี่ มีอาการครับมีอาการ
ทางลง
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยไหลลง
อยู่วะ รุ่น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  เฮ้ย โว้โว้โว้ย โว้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  โอ้ยดิ้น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 โอ้ยบ่ได้เนี่ยตักมาพี่น้อง โอ้ย โอ้ยใส่พิเศษเลยพี่น้องโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำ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  โอ้ย ของแท้พี่น้อง มาแล้วครับผมมาแล้วนี่ครับผม อุ้ย แต้มที่สวยเลยพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ย สุดยอดพี่น้องอุ้ยน้ำก็ไหลพี่น้องพูดอ่ะ โอ้ยหนังหนามพี่น้อง โอ้ยเนาะ ไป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 เรื่องครับพี่น้องมันสั้นมันสั้น อุ้ย ทางสั้นสั้นพี่น้องมองไส้เฮา นี่ครับผม อุ้ย อ้วนเป็นอ้วนพี่น้องฝาพุ่นนะครับ แน่นอนของเพิ่นครับ แต้มที่สี่มาแล้ว
มาเนาะเสาร์นี่เนาะ
สุดยอดเลยพี่น้องพุ่นนะ ไปดูหลังตัวไปครับพี่น้อง แม่นี่ก็มันปันยังแล้วพี่น้องเอ้ย อยากเงียบไปครับผม เดี๋ยวมื้อแรกที่ว่ามารุ่นมายามครับ เดี๋ยวไปมองหมาเนี่ยครับผมมองเก้าครับมองน้ำหมานี่ละ
มองได้มันก็จะมันตลอดเนาะ
<laughs> ยามง่ายเลยผม เรียบร้อยครับ ไปดูหลังต่อไปครับ ครับผมหลังหนึ่งเป็นยังไงครับหลังนี้ ที่เป็นรูปผิดแบบแมนบ่ ที่มีซีรีอยู่พี่น้องท่านว่าแมนก็ได้ มันเป็นแนวไหน เป็นเช่นไร
จักหมู่เลยสิปีนลงนี่
นี่ครับพี่น้อง ผมว่าไปเลยนี่พี่น้องปลาตัวนี้รุด นี่ลักษณะปลารุดครับพี่น้อง อุ้ย
เสียดายเนาะ
พอผมจะว่าใส่กลมปลาเนี่ยครับเบ็ดเงี้ยปูครับผมนี่มันกลม ถือเลยจะรุดครับ บ่เป็นหยังครับผมใส่ไปไหมครับ เดี๋ยวรู้กัน มีแรงสิพามายามครับพี่น้อง มากินอีกเด้อ แซ่บๆเลยปูย่ำ
มัน
เฮ้ย อุ้ย ครับผมพี่น้องดูกันต่อครับ ไหนมาซีแล้วนะครับเด้อมัน ครับผมนี่ครับ นี่ในหลัง เหยื่อยังอยู่ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม หลังนี้ก็เหยื่อยังคือเก่าครับผมไป หลังข้างหน้าก็เป็นปลาดินๆครับพี่น้องมันสวบคือบ่ครับผม รุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกัน นี่นะครับพี่น้องมันดังนี่นะครับผมเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว แมนบ่นี่สายไปตึงๆพี่น้อง โอ้ทางลงกับสั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แมนบ่ สายตึงๆเนี่ยพี่น้อง แมนบ่ เนี่ย มาแล้วครับผม โอ้โห เฮ้ยเหรอ นี่ ครับ มัน ครับ อุ้ยแต้มที่5แล้วครับผม สวยๆเลยพี่น้องนี่ครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ปาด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  พอธรรมดาเลยพี่น้อง นี่ หาแต้มพี่น้องพุ่นน่ะ
ไฟใหญ่เฮาบ่ได้เนาะ
โอ้ยอยู่ไฟใหญ่บ่ทันไหน
มาได้ตรงคลอง
มาได้น้ำคลองครับพี่น้อง ตามอยู่ป่าพักตบพี่น้อง ในขณะที่เฮาเว้าอยู่นี่มันก็ยังสวบอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยว
มาอีกบ่มื้ออื่น
ย่านแม่นบ่กู้อยู่ครับผม คือสิบ่กู้ดอกคือ ย่านแซ่อยู่นี่ครับ3 มื้อ 3 คืนบ่จักพี่น้อง นี่แหละครับนิสัยผมถ้าเป็นหมาเนี่ยผมเอาอยู่สั่นแหละ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวแรงสว่างมาลุ้นไหมครับ ใส่เงี้ยไว้ใส่เงี้ยไว้ บ่ธรรมดาแล้วครับพี่น้องไม้นี่ครับผม
เปลี่ยนสายมาใหม่สิคือเนาะ
แม่นครับบ่ขาดเลยครับสายนี่ สายพี่อีครับพี่น้อง FC แนะนำมากครับผมขอบคุณครับผมแนะนำมากครับแนวดีๆครับผม ไป หลังต่อไปครับผม ครับผมพี่น้องสรุปผลงานครับผมยามเบ็ดรอบแรกเช้าเนี่ยครับผมนี่ครับ แต้มพี่น้องมีตัวงานพี่น้องคุณนะครับเฮียปูเฮา โอ้ยบ่ธรรมดาดิพี่น้องคุณน่ะ สุดยอดเลย มื้อแรกไปลุ้นไหมครับพี่น้องสภาพพยายามครับผมมื้อแรกครับผมเดินงานสภาพพยายามครับแรกพอกันครับผม